ซื้อเครื่องชุดกีฬาเมาไปให้ลูกน้องอยู่บ้าน
สบายดีเด้อพี่น้องสุขุสุคน
สาวหล่าเพิ่น
วันนี้สะอึกก็สิมาซื้อเครื่องให้ อืมเครื่องจะมาหลายเนาะ
อืม
เครื่องกันหนาวหลายแฮะ
สวยงาม
ส่งขายาวมันจะโตงาม
คนนั้นอยู่ในอยู่ในโทรศัพท์แต่คือว่างามแต่โอ้ยตัวใหญ่มันตัวใหญ่มันลดเลยยังเป็นตัวน้อย
ๆเสื้อผ้า
ไปเบิ่งให้อ้ายดูค่ะตัวซ้ำแล้วกันได้บ่
เสื้อผ้าไม่ได้โตงามพี่น้องเอ้ย
สเก็ตตัวใหญ่แล้วลืมมาบ้าบนนั้นไปแล้วลืม
เสื้อผ้าผู้หญิงโตงาม
อันห่ออยู่หัน ราคาเป็นกันเองห้าสิบพันกีบ ตัวนั้นเป็นตัวน้อย
ซื้อสเก็ตห้าสิบพัน
บ่ตัวตัวนั้นบอกของผู้หญิงตัวนั้นตัวนั้น ตัวหันตัวนั้น ตัวนั้นของผู้หญิงตัวต่อไปหันตัวเขียวๆไม่ตัวใหญ่ฮะตัวใหญ่แล้วตัวแสน
สิซื้อเสื้อกีฬาให้เพิ่นพี่น้อง
อยู่ได้รุ่นประมาณเซนเซนสาวเซนห้า
เก้า เออตัวแสนห้าแหละ
ซ้ำกันกับน้องใต้
ได้แบบนั้นนะ ครับ เขาจะได้เซน แบบนี้
ถ้าแบบนี้เออถ้าแบบนี้เราจะมาเอาตอนนั้นก็ขายเขาแสนสาม
แบบนี้แล้วก็สีสีสีแบบสีฟ้าสีฟ้าว่าวนี่ไปได้สี
สีแบบนี้ตัวตัวไม่ขายนะได้เลยนี่ความมันยาว
เบาลงอะไรใช่ไหมจำนี้นะ
ชุดอัน ส่งกางเกงเด็กน้อยพี่น้อง เป็นตาฮักเป็นตาฮัก แต่ว่าสิเอาตัวนี้ไปเบิ่งอีก่อนว่าอยากได้ใหญ่ก็นี่สิมีบ่ สงสารเด็กน้อยอยากซื้อให้
ใหญ่เลย
ใหญ่บ่เนี่ย
ใหญ่ใหญ่กว่าตัวนั้นลงได้
บ่มีบ่สีแดง
สีแดงบ่มีแต่สีนี้สีนี้งามสีฟ้างาม
อันนี้มันออกสไตล์ผู้ชาย
ผู้หญิงบ่
อืมผู้หญิง จะได้ให้ผู้หญิง เบอร์เศร้าสี่ เปลี่ยนเอาสีส้มพี่น้องงาม เพราะว่าเป็นเด็กน้อยผู้หญิงพี่น้อง เบอร์เศร้าสี่ถ้าพี่ว่าสิเอาสีแดงแต่ว่ามันเป็นเบอร์น้อย
ไม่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 
เอ้า คือท่อกันค่ะ คือท่อกันเนาะยายเนาะ
มีโอเคครับ
สบายดีพี่น้องสุขุสุขคนทุจ้านี่ล่ะ ไอ้ก๊อฟทุจ้าแล้ว เออ วันนี้ก็เสียเอา <coughs> เสียกระแหกพี่น้องเอ้ย เอาขนมเอามะเพชรเอาแป้งนัวเอาเกลือมาซอย เสื้อผ้า งามๆพี่น้องเอิดมาเบิ่งน้ำกันว่ามีอย่างแน่น้องก๊อฟเอาเพชรมาให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> เอาไว้ให้เอื้อยลูกไปลงมา ลงมา ลงมาไหมคนหูลงมาลูก สบายดีเด้อพี่น้องสุขุสุคนวันนี้กะ สาวอึ่งกะเอา เสื้อผ้างามๆมาให้ หลานน้อยแล้วก็ลูกน้อยพี่น้องเลย ซ้ำเดียวกับลูกของสาวอึ่งนะพี่น้องเลยซ้ำเดียวกับน้องใต้ อันนี้กะ ซื้ออะซื้อใหม่เมื่อคืนนี้ อันนี้กะซื้อใหม่เมื่อคืนนี้พี่น้องงามบ่ เอื้อยหันแหละได้ชุดกีฬาเด้อน้องได้หลายก็เอื้อย ส่ง อยากได้บ่ซื้อซื้อมาให้อันนี้ให้อันนั้นให้เขาลอง เดี๋ยวพี่น้องเสื้อกีฬา สีแดง เอื้อยเพิ่นได้ได้ชุดหนึ่งน้องเพิ่นได้สี่ชุด นี่ของเอื้อยเพิ่น แล้วสิให้เพิ่นลองเบิ่งพี่น้องงามบ่ซื้อไปซื้อเมื่อคืนนี่แหละ อันนี้ขนมซื้อขนมมาให้ สองโล อ้ายคนนี้ก็อยากได้อ๋อจับเอา ให้เพิ่นก่อนโอ้ยเอามาปั่นน้องเลยลูก อ่ะ เอาปั่นปั่นเดียวแน่เออปั่นหมูแน่ อาการมักเพชร มาให้เพิ่นอันนั้นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเพชรแห้งเด้อพี่น้องเด้อ เพชรแห้ง อะ เออมาให้เด้อ เกลือ มาให้อันเบื้องต้นก่อนพี่น้องเลย เกลือถุงนึง
อย่านะให้คู่กูเป็นหมดละ
กระเทียม กระเทียมสี่หัว มาไว้เพิ่นตำเจียวตำจุเอ้า โอ้แต่เป็นนัวแตกพี่น้อง เป็นนัวห่อหนึ่งเลยพี่น้อง เอาเอาเนี้ย มาช่วยเบื้องต้นแล้วพี่น้องเด้อ แชมพูอาบน้ำซะอยู่บ่ผม ซะอยู่บอกอ่านี่แชมพูเด้อพี่น้องเป็นซอง เอา มารีวิวที่พี่น้องเบิ่ง แฟบกระซักอยู่บ่เครื่อง ซัก ยังหูซักเครื่องอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่สองห่อซักให้น้องเด้อจะเป็นเอื้อยเด้อ สบู่สองก้อน นี่ สบู่อาบน้ำใส่สบู่อยู่บ่อาบอยู่เฉยน้ำ น้ำบาดาลเออพาน้องลงเซ่อยู่บ่ อย่าพาน้องลงเซ่เด้อยานจมน้ำจมในได้ เจ้าเป็นเอื้อยต้องเบิ่งน้อง อะ แล้วนี่โอ้โอ้เอ้ย อันนี้ก็เสื้อผ้าเก่าอันนี้เด้อพี่น้องเสื้อผ้าเก่าเสื้ออึ้ง แต่ว่ามันก็บ่ได้เก่าเลยพี่น้องมันก็ใหม่ได้ แต่ว่าให้เพิ่นลองมาก่อนให้เพิ่นใช้ได้นุ่งได้ก็ให้เพิ่นนุ่งถ้านุ่งบ่ได้ก็ สิไปให้คนอื่นนะพี่น้อง มีคนอื่นที่ลำบากก็มี เสื้อผ้าเก่า ที่สะอึ้งซักไว้ สิให้อันน้องเพิ่นนุ่งเสื้อผ้าใหม่ก็พี่น้อง นุ่งบ่เสื้อผ้างาม นุ่งเอ้ยยินเสียงนะมาลุกมามึงเนาะเอามาพี่ เนาะ นี่เก็บไว้กันเด้อเก็บผ้าถุงยางไว้เด้อ เนียนไว้สู่อายกินสู่เอ้ยกิน มาแก้เบิ่งเสื้อฮะ เอ้ยก็ไปแก้ไปใส่ชุดนี้มาเบิ่งไป ชุดสีเหลืองนี่พอดีบ่ คือใหม่จากเมื่อคืนนี่พี่น้องเลย
เป็นไงนะ
เออไปไปลองมาเบิ่งไป อืม อันนี้ล่ะลองชุดนี้ก่อนสีแดงก่อนเอาไปไปนุ่งไปนุ่งแล้วออกมา
โอ้ไม่ถึง เอ้ยจ้ะ
อืมงามมากบะ
พวกมันน้อยเพราะ
ส่งน้อยโพดยืนนู่นนะคะ เออ มันมาส่งมันน้อยเนาะ นางเลยจ้ะ
มันง่ายไง
อืมส่งมันใหญ่ ย่ามาพี่ ย่าพี่เบิ่งเนาะ ย่าพี่ อืม ดึงลงบ่ต้องโชว์หลายอายเขา เออ
เออต้องโชว์ลายอายเขา
ของของผู้น้อยนี่งามเด้อพี่น้องสีแดงนี่ของผู้ใหญ่ก็งามคือเดียวแต่ว่าเพิ่นว่าส่งมันอยากน้อย ส่งอยากน้อย
หลุด
อันนี้ลองนู้เสือตัวนี้แกออกเสือ เออแกนี่เลยยับมาพี่ ยิ้มแป้นเลยบานนี้ ได้เสื้อลายได้ตัวตัวเป็นคนน้อย ตัวซักเครื่องเป็นอยู่บ่นาง หืม อ่าลุกยืนบ้างเนาะ อ่างามบ่พี่น้อง อ่า
มาไปเลย
อยากขับในในหนึ่งเนาะ ทำนะแก้วเอาตัวนี้มึง
ลุก
ลองมือตัวนี้
เอ้ยแกเอ้ยเกมอะไร
ห่านแก้บ่ได้ โอ้ย
อันนั้นก็ซับเชื่อนุกเลย
หมู่ข้างเฮือนเด้อพี่น้องเพิ่นกันมาเบิ่งนำอ่ะใส่เรื่องตัวนี้ <laughs> ลิงน้อยลำเดียว
เชือกกระโปรง
เสื้อกระโปรง นุ่งแล้วแหละซักเด้อแกะอันนี้ซัก อืม น่าตัวนี้แห้งงามสีชมพู <laughs> นี่อืม อืม ให้เอ้ยเก็บไว้ให้เด้อเวลาไปบุญไปงานไปใส่เด้อ
บอก
นี่บอก มันจะได้งามๆหรือพับไว้ มาเบิ่งนู้นยับมาเบิ่งนู้นผมค่ะ ผมยาวเธอบ่เบิ่งนู้น
ผม จะชั่นเลย
ผมมัดนั่นนะผมมัดให้
อืมเออเจ้ามันให้บ่
ผมมัดแล้วมันให้แต่มัดแล้วมันให้ผมมัด
อืม เอานี่แหละมัดมันเลยให้
เป็นหยังบ่อยากมัด เออ มันบ่ลืมเนาะ ยับเบิ่งนู้นมัดนู้นมัดบ่ผมอยากได้บ่กิบงาม
ไม่ได้
อยากได้อยากได้ละมัดบ่ผม หืม ฮะถ้าพี่ก้อนได้เขาอยากได้แล้วซื้อมาให้คำว่าบ่มัดแล้วบ่ซื้อ
บุญหนึ่ง
หืม
เบเบ้มามาจี
จะได้ยับมานุยับมาพี่สิถามนี่ หืม ได้เครื่องงามแล้วถามบ่ปากคือเก่าบัดนี่ เออ <laughs> ได้เครื่องงามแล้วถามบ่ปาก ขนมก็ได้กินเลยพี่น้องถามบ่ปากอีกแหละ
เห็นเลยนะ
ยับมาพี่นุยับมาพี่ยับมาใกล้ๆดิสิถามนี่ ยับมาพี่ มัดบ่ผม
บ่
บ่ป้าบ่มัดผมบ่มัดแล้วสิได้บ่คิดงาม
บ่ได้
อืม บ่มัดแล้วบ่ซื้อให้นะ อืม อ่าอยู่ใส่เกิบ คือบ่เกิบ คือว่ามีเกิบคู่หนึงเอามาให้ค่ะหาเกิบกับพี่น้องหาเกิบบ่เห็น นี่เกิบพร้อมพี่น้องคู่หนึงเกิบน้องก๊อฟซื้อมาแล้วมันใหญ่แล้วใส่บ่ได้พี่น้องมาให้เพิ่นใส่บ่เนาะ
ใช่
ใส่บ่เนาะ
โอ้ก็ดีแล้วเนี่ยแม่แม่แม่ขึ้น
เฮ้ย ซุบใส่ ซุบใส่เสียม ติดแล้วบ่ อืมใส่บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ยถอยถอยไปให้พี่น้องเบิ่งนะ ใส่ถอยถอย ปินหลังมา
ปีหลัง
ปินหลังมา มันยาวพี่น้องใส่บ่ได้ซ้ำ ให้คนอื่นเนาะ ใส่บ่ได้แล้วไปให้คนอื่นไปให้ผู้เขาใส่ได้ ใส่บ่ได้ตีนยาวโพด มีเกิบใส่ยี่บ่
อืม
มีบ่เกิบน้องนะ เกิบน้อง
ขาดแล้ว
อ่า มีแล้วขาดแล้ว
ขาดยังไม่ขาดเลย
ขาดบ่คักปานใดล่ะหายังใส่อยู่บ่ เกิบกะขาดเด้อเด้อพี่น้อง บ่แล้วบ่แล้วเอ้ยถึง ซื้อมาให้อีกเด้อ โอกาสหน้าพี่น้องถ้ามีโอกาสซื้อก็สิซื้อมาให้อีก ไปตาอีดูพี่น้องเอ้ยพ่อแม่ตายเบิดละ มื้อนี้กินข้าว อันนั้นอายเพิ่นพี่น้องอายเพิ่นบ่เข้ากล้องนำ อายเพิ่นนะกะ เป็นลูกป้าเป็นลูกป้าบ่ เป็นลูกของอันผู้เสื้อขาวหั่นพี่น้องที่ถ่ายคลิปเมื่อวานนี้ อันนี้แหละเป็นลูกน้อง ลูกน้องนะกะ แม่ก็ตาย พ่อละปะไปลูกอันพ่อแม่อันสองไอ้น้องนี้ และพ่อแม่ของป้าเพื่อนนั่นแหละ มีอายสองคนอยู่เฮือนหลังเดียวกันแหละแต่ว่าเพื่อนบ่เข้าบ่เข้าคลิปนำ แต่ใหญ่แล้วพี่น้องอายุสิบสามปีสิบสี่ปีแล้วแล้วก็ อายแหละหาอยู่หากินให้กินแล้วก็ ไปกินน้ำไทยบ้านไทยเมืองแน่ แล้วก็มี ผู้ใดมีแล้วก็ยื่นให้แนวอยู่แนวกินแน่นะพี่น้องแล้วก็ แล้วก็อายเพิ่นเบิ่งแน่ แล้วก็บุญบุญแม่เพิ่นนี่ก็ยังพันแจกพี่น้องเอ้ย
อันนี้เหรอ
บุญแม่เพิ่นก็ยังพันละแจก
เฮ้ย
แล้วก็
คนละ
สงสารนะพี่น้องสะอื่นก็ซอยได้ที่เศร้าสะอื่นซอยได้
ให้ตัก ให้ตักให้ตักให้ตัก
เห็นรอยยิ้มของเด็กน้อยก็ดีใจ เอาไปเมียนได้พี่น้องขนมเออไปเมียนไว้ให้อัน เวลาเบิดแล้วให้น้องกินเด้อประหยัดกิน
ต้องอยาก
แล้วก็เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดเด้อจ้าคลิปนี้ก็มาสบายดี ลงมาสบายดีพี่น้องแน่ สู้จ้าแล้วอีหล่าสู้จ้า สบายดีพี่น้องวะนี่
บายทางน้อง
เบาหนุ เบาหนุ เธอหน้าซื้อขนมให้กินอีกคันสบายดีฮะ กินบ่ขนม
นี่ไม่ได้ลงนี่เยอะตัว
ฮะ สู้จ้าไหม
แม่แม่ดูไปหาหน่อไม้เนาะเดี๋ยวหน่อยดูไปหน้า
ยังทูจ้าบ่เป็นพี่น้องดีใจได้เครื่องแล้วได้เครื่องแล้วละมิดเลย
ตัวเดินมีเดินทับ แม่แม่ มันบอกบอกว่าไว้ลงไอ้แม่มันเป็นลงอ่ะเดี๋ยวมันลงในคอ
บ่มีเสียง ทูจ้าเร็ว ทูจ้า บ่บ่บ่มีผลต้อนรับ
แม่แม่ตัวกระทุบแบบ